กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม เจอกันวันนี้พี่น้องครับยี่สิบสี่ธันวาคมแล้วพี่น้องนะครับอีกไม่กี่วันพี่น้องก็จะปีใหม่แล้วนะครับผม วันนี้ก็พามาดูกิ่งชวนชมเรื่องของกิ่งของการตัดแต่งกิ่งและทำดอกนะครับพี่น้อง มามุมนี้บ้างพี่น้องครับมุมของ รวยจังเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นดอกรวยจังเลยพี่น้อง ดอกรวยจังเลยนะพี่น้องครับ เอาไว้ทำพันธุ์พี่น้อง <coughs> สำหรับชวนชมตรงนี้ ชวนชมต้นนี้นะครับพี่น้องครับหยิบยกขึ้นมาให้ดูนะครับ เนื่องจาก มีร่องรอยบาดแผลเยอะมากนะครับผมตัดแต่งกิ่งในกระถางเลยน่าจะจำกันได้นะครับ ปรากฏว่า รากนิ่มนะครับพี่น้องครับ ก็วิธีก็บอกไปแล้วพี่น้องนะครับเมื่อเราทำ แบบนี้นะครับตัดรากโดยที่ไม่ได้ถอนขึ้นมาแขวน ในเมื่อมันนิ่มนะครับ เราต้องเอาเข้าร่มพี่น้อง ไม่ต้องไปรดน้ำพี่น้องครับเอาไปวางไว้เฉยนะครับ มีแดดส่องบ้างนะครับ ไม่ต้องถึงกับแดดมากๆเราก็วางไว้ธรรมดาพี่น้องนะครับ ข้อห้ามก็คือห้ามเอาน้ำไปรดมันนะครับปล่อยให้มันแห้งไปเลย ต้นนี้พี่น้องครับถ้าผมรดน้ำเยอะๆเน่าเลยแหละนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการแก้ไขนะครับเมื่อชวนชมเรา รากนิ่มนะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้ถอนไม้ขึ้นมาพี่น้องครับ ส่วนเรื่องของการแต่งกิ่งตัดกิ่งชวนชมพี่น้องนะครับ อยากให้มันมีดอกเยอะๆจริงๆชวนชมพี่น้องครับ ไม่เกี่ยวกับการตัดแต่งกิ่งหรอกนะครับ ชวนชมหนึ่งกิ่งพี่น้องหนึ่งกิ่งนะครับเมื่อเขาแทงช่อดอกออกมา ดอกเขาจะต้องมีมากกว่าสองดอกขึ้นไปนะครับ ไม่ใช่ว่า หนึ่งกิ่งก็มีหนึ่งดอกอันนั้นไม่ใช่นะพี่น้องครับ บางสายพันธุ์พี่น้องแทงช่อดอกออกมามีมากกว่าสิบดอกนะครับ หรือบางสายพันธุ์อาจจะมีแค่ สี่ห้าดอกนะครับ ในกรณีที่เราอยากตัดแต่งกิ่งเราก็ทำได้พี่น้องนะครับ เราจะทำเพื่อให้มีดอกเยอะขึ้น นั่นก็คือการตัดและเขาจะแตก แตกกิ่งออกมาเพิ่มนะครับนั่นก็ทำให้ชวนชมมีดอกเยอะขึ้นนะครับพี่น้องครับ การตัด ตัดทดกิ่งพี่น้องนะครับเขาทำได้ทุกสายพันธุ์นะครับเขาจะตัดเพื่อ ทดกิ่งกิ่งไม่เท่ากันกิ่งมันยาวนะครับ และตัดเพื่อทำทรงนะครับไม่ว่าจะเป็นทรงพุ่ม อย่างชมต้นนี้พี่น้องครับนี่ ชวนชมต้นนี้เป็นสายพันธุ์อาราบิคัมนะครับ หรือเราเรียกกันสั้นๆว่าก๊อตอ่านะครับถ้าผมจะตัดแต่งกิ่งพี่น้องครับผมก็จะมาตัดข้างบนครับ ตัดข้างบนพี่น้อง ให้ด้านข้างเขาแผ่ออกให้กิ่งเขายาวๆนะครับ ถ้าผมมาตัดให้มันกลมเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับไม้มันก็จะไม่สวยนะครับ การที่เราจะตัด แต่งกิ่งหรือตัดทดกิ่งเราจะต้องดูโครงสร้างของไม้เราครับ ที่สำคัญเราจะตัดทำอะไรนะครับพี่น้องครับ เราจะทำโครงสร้างแบบ วางโครงสร้างให้ไม้ต้นนี้มันเป็นพุ่มสวยนะครับ เมื่อกิ่งมันยืดยาว กระถางใหญ่ เหมาะกับต้นไม้ต้นนี้อ่าเราจะต้องนี่เลยเรายังไม่ต้องไปตัดก็ได้พี่น้อง เราลิดใบออกไปให้หมดแล้วก็เอาเชือกเชือกฟางมาโน้มลงหาอะไรมาโน้มลงนะครับ ให้กิ่งเขายาวเท่ากับถางพอดีเลยนะครับ แต่ในกรณีนี้ เราไม่ต้องไปตัดมันพี่น้องนะครับอาราต้นนี้กิ่งไม่ไม่ยาวนะครับอาราไม่ยาว พวกก๊อตพี่น้องครับ ส่วนมากกิ่งจะไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ แต่กิ่งมันเยอะครับกิ่งมันเยอะ ไม่เหมือนพวกโซโคนะครับดอก เวลาจะตัดพี่น้องครับจะแต่งกิ่งตัดทดกิ่งหรือ อยากได้ดอกเยอะๆจะต้องมองจากด้านบนนะครับลงมาล่างด้านล่างไม่ใช่ว่านั่ง ต้นไม้สูงกว่าคนอันนั้นไม่ถูกนะครับตัดไม่ถูกวิธีเลยพี่น้อง เราจะต้องมองดูข้างบนพี่น้องครับ ว่าเราตัดสวยหรือเปล่านะครับเสมอกันไหมนะครับ เวลากิ่งเวลาใบมันออกมาใหม่นะครับ เราจะรู้เลยว่าเราตัดทรงนี้ เมื่อมีใบออกมามันจะสวย มันจะไปตามที่เราต้องการเราจะต้องตัด ยืนขึ้นมองข้างบนด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามานั่งตัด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  มั่นใจตัวเองเหลือเกินนะครับอันนั้นไม่ได้พี่น้อง อย่างต้นนี้ก็ด้านบนมันสูงกว่าด้านล่างด้านข้างครับกิ่ง ถ้าผมตัดผมก็ต้องมาตัด ตัดด้านบนออกไปพี่น้อง ให้มันเสมอกันนะครับ ส่วนการตัดกิ่งเพื่อให้ดอกเยอะๆนะครับไม่จำเป็นต้องไปทำมันพี่น้อง เราต้องดูว่าชวนชมเราอะเราจะเอาไว้ทรงไหนแค่นั้นเองนะครับ บางสายพันธุ์บางต้น บางต้นนะครับ ปล่อยไว้ก็ไม่สวยจำเป็นที่จะต้องตัด ทำพุ่มใหม่นะครับตัดไปเรื่อยๆเขาจะแต่งนะครับไม่ใช่ว่าแต่งทีเดียวเสร็จ นะครับ บางครั้งต้องใช้เวลาปีสองปีนู่นนะครับสองสามปีกว่าจะได้ทรงมันนะ ต้องการให้มันแผ่ออกแบบนี้หรือหบเข้ามานะครับ เป็นเหมือนพานนะครับพี่น้องครับ อันนั้นก็จะสวยนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูพี่น้องครับว่าทำไมผมถึงตัด แต่งมันนะครับ ตัดไว้อยู่ต้นหนึ่งก็เป็นสายพันธุ์ก๊อตหรืออาราบิคัมนะครับจะเอามาให้ดูพี่น้องนะครับ สำหรับชวนชมต้นนี้นะครับพี่น้องครับเนี่ย ไปยกมานะครับ เอากรรไกรมาริดใบได้แล้วพี่น้องนะครับถ้าเราอยากดูให้มันสวยๆนะครับ ริดใบพยายาม ด้านข้างให้มันต่ำไว้พี่น้องด้านบนให้สูงไว้นะครับในการตัดแต่งกิ่งชวนชมนะครับ ให้มันต่ำพี่น้องครับด้านข้างมันต่ำด้านบนให้มันสูงนะครับ ส่วนการตัดเพื่อ ทำดอกนะครับตัดเพื่อทำดอกก็ อย่างที่ผมบอกไปพี่น้องครับหนึ่งกิ่งสามารถออกดอกได้ถึงสิบดอกนะครับเมื่อเขาแทงช่อดอกออกมานะครับ นั่นแสดงว่าชวนชมที่ผมตัดไปถ้าเขามีดอกมาพี่น้องครับ จากตัดจากมีหนึ่งกิ่งแล้วตัดแล้วนะครับเขาก็จะเพิ่มกิ่งมาใหม่ สองกิ่งสามกิ่งก็ว่าไปนะครับกิ่งเขาก็จะมีเพิ่มมานะครับจากมีกิ่งเดียวก็จะแตกกิ่งออกมาใหม่นะครับ เวลามีดอกมันก็จะสวยไปพี่น้องครับ มันจะแน่นนะครับมันจะแน่น อันนี้ก็ เอาไปวางไว้พี่น้องนะครับ เริ่มจะมีไรลงแล้ว นี่นะครับ จะตัดแต่งกิ่ง ทำดอก หรือทดกิ่งเพื่อให้ชวนชมสวย วิธีเดียวพี่น้องครับสำหรับไม้ทรงนี้คือตัดขึ้นข้างบนเลยนะครับ ทำชวนชมแบบนี้พี่น้องครับก็ต้องจินตนาการไปด้วยนะครับ เมื่อเราต้องการให้มันเป็นพุ่ม ใหญ่กว่านี้นะครับเราต้องไม่ตัดนะครับพี่น้อง กิ่งยังไม่ต้องไปตัด ตัดริดใบออกไปให้หมด เอาเชือกฟางมารัด โน้มกิ่งด้านข้างออกมานะครับ โน้มกิ่ง เอามามัดไว้กับกระถางนี่พี่น้องครับ โน้มทุก ทุกกิ่งเลยนะครับรอบด้านเอาเฉพาะด้านข้างพี่น้อง ด้านข้างแบบนี้นะครับ โน้มลงมาเอาเชือกรัดโน้มลงมาพี่น้องครับ ให้มันมาถึงขอบกระถางเนี่ยนะครับ ให้มันเป็นพุ่มใหญ่เลยให้มันถึงขอบกระถาง ด้านบนก็ไม่ต้องไปโน้มมันนะครับ เอาเฉพาะด้านข้างพี่น้องครับเอาเชือกดึงลงเลยดึงลง ไม่ต้องดึงจนหักนะพี่น้องดึงให้มันแผ่ออก ให้มันเป็นส่วนเป็นทรงของมันแค่นั้นแหละแบบนี้พี่น้องครับนี่ นะครับ มันก็จะดูสวย ก่อนที่เราจะมาตัดทดกิ่งนะครับพี่น้อง โน้มดูก่อนนะครับ ว่ากิ่งเวลาเราโน้มมากิ่งมันถึงไหนพี่น้องถึงกระถางไหมขอบกระถางไหมนะครับ ถ้ามันเหลือก็ถ้ามันยาวกว่ากระถางเราตัดออกก็ได้นะครับ ในกรณีที่เรามีกระถาง ใหญ่ๆ ตอนนี้ถ้ามีดอกก็ดอกจะเยอะนะครับพี่น้องครับเพราะว่าผมตัดทดกิ่งไปแล้วนะครับ สายพันธุ์อาราบิคัมเหมือนกันแต่ว่ารากไม่ค่อยสวย นะครับ จริงๆทำรากได้สวยนะพี่น้องครับ ปัญหาก็คือเราไม่มีกระถางใหญ่ นะครับกระถางเรามันเล็ก รากมันหุบเข้านะครับมันก็เลยไม่สวยนะพี่น้อง ก็สรุป สรุปแล้วก็คือถ้าเราตัดเพื่อให้มีดอกเยอะๆ อันนั้นเราก็ทำได้พี่น้องนะครับ เราไม่ตัด ดอกก็มาเยอะเหมือนกันนะครับจนชมสมบูรณ์เท่านั้นแหละดอกถึงจะมานะพี่น้อง มีอยู่กิ่งเดียวแต่ว่าดอกออก เมื่อแทงช่อดอกมาดอกก็จะมีมากกว่า หนึ่งดอก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์อะไรพี่น้องนะครับดอกเขาก็จะมีมากกว่าหนึ่งดอกอยู่แล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปไล่ตัดมันหรอกนะครับพี่น้อง ถ้าจะแต่งจะตัดก็ดูเอาดูทรงมันนะครับ จนชมเราไปทรงไหนนะพี่น้อง
โอ้ย
แล้วค่อยไปตัดทดกิ่งนะครับ
โอ้ย
ครับผมพี่น้องครับมาแล้วพี่น้อง <laughs> เพิ่งตื่นนอน ไม่สบายแล้วพี่น้องครับ น้ำมูกไหลนะครับ
นมสีเขียวอะ
จมูกแดงหมดพี่น้องมีเลือดด้วย <laughs> นะครับ ไปแล้วพี่น้องครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับพี่น้อง บางครั้งตัดคลิปก็
อ๋อ
มันวุ่นวายพี่น้องครับ ทั้งหลานนะครับทั้งหลานทั้งขายของพี่น้องครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยพี่น้องด้วยนะครับผม
ตัวค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
บ
เห็นไหม